สวัสดีค่ะ Songkhla 1 Station กับช่วงรอบรู้รอบรั้วสพป Songkhla เขตหนึ่งวันนี้อยู่กับดิฉันรสนาสโมสรผู้ดำเนินรายการค่ะ วันนี้ดิฉันมีคลิปการสอนในส่วนของโครงงานอาชีพ หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง อาชีพ หนึ่ง นวัตกรรมมาฝากท่านผู้ชมกันละค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้รับคลิปจากโรงเรียนวัดเบาะสาวิทยาทาน แต่เขาเนี่ยจะมาแนะนำในส่วนของการทำโครงงานอาชีพในส่วนของอะไรเนี่ยไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนภัสวรรณกำมาศอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัชนีวรรณโมลา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิชชานันท์สายทองคำ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
วันนี้หนูจะมาทำโดนัทจิ๋วเป็นวิชาการงานของโรงเรียนวัดบ่อสระวิทยาทานค่ะ วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ลูกเกด สอง เนย สาม ไข่ไก่ สี่ นมสด ห้า น้ำตาลทรายแดง หก แป้งเค้กอเนกประสงค์ เจ็ด น้ำเปล่าสะอาดค่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาผสมแป้ง ขั้นตอนแรกนำเนยไปละลายค่ะ คนไปเรื่อยๆจนเนยละลายค่ะ เมื่อเนยละลายเสร็จแล้ว เราก็จะนำแป้งมาใส่ในเนยที่ละลายไว้เลยค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ เมื่อผสมเข้ากันเสร็จแล้วใส่น้ำตาลทรายค่ะ คนให้เข้ากัน เมื่อผสมเข้ากันเสร็จแล้วใส่นมสดค่ะ คนให้เข้ากัน เมื่อผสมเข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากัน เมื่อผสมเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ลูกเกดค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน สำหรับใครที่ชอบทานรสอื่น เช่น กล้วยหรือช็อกโกแลต ให้ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ส่วนผสมเข้ากันเสร็จแล้วเราก็จะพักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วเราก็จะมาเตรียมแป้นพิมพ์กันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนวิธีทำโดนัทจิ๋วค่ะ นำแป้งตักใส่ถ้วย แล้วก็นำแป้งไปหยอดในแต่ละหลุมให้พอดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาปิดเครื่องกันเลยค่ะ รอสองนาที หลังจากที่รอสองนาทีเราก็จะมาเปิดเตากันเลยนะคะ โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะสำหรับโดนัทจิ๋วของโรงเรียนวัดบ่อสระวิทยาทานค่ะ
สำหรับใครที่จะเอาไปเป็นอาชีพเสริมในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ยินดีค่ะ
แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนโครงงานอาชีพ หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง อาชีพ หนึ่ง นวัตกรรมของโรงเรียนวัดบ่อสระวิทยาทาน ซึ่งวันนี้เขาก็มาสอนพวกเราในการทำโดนัทจิ๋วแสนอร่อยกันละค่ะ และในคลิปนะคะน้องๆก็ได้บอกแล้วว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยไม่ชอบไส้ลูกเกดเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนไส้ตามที่ท่านผู้ชมชอบได้เลยนะคะ อย่างเช่นไส้ช็อกโกแลตหรือว่าไส้กล้วยนะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถเปลี่ยนตามความชอบได้เป็นของตัวเองเลยละค่ะ แล้วเราเนี่ยก็จะได้โดนัทจิ๋วสวยๆเนี่ยไปฝากให้พ่อแม่หรือว่าทุกคนที่อยู่รอบข้างเราได้รับประทานกันแล้วล่ะค่ะ อย่าลืมไปทำกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รายการ Songkhla1 Station กับช่วงรอบรู้รอบรั้วสพป Songkhla เขตหนึ่งก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปการสอนครั้งต่อไป แต่อย่าลืมกดติดตามช่อง Songkhla1 Station เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา Songkhla เขตหนึ่งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามคลิปโรงเรียนวัดบ่อสระวิทยาทานจนจบนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้โรงเรียนวัดบ่อสระวิทยาทานด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ